สวัสดีครับวันนี้ร้านต้นรถเช่าจะพามาดูรถยนต์นะครับ ที่ร้านว่ามีรถไหนราคาใดบ้างนะครับ เริ่มกันด้วย Toyota Yaris Ativ นะครับ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับสำหรับเดือนมีนาคมนะครับ ช่วงสงกรานต์ยังมีรถว่างอยู่นะครับ Vios ก็อยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ รถกระบะเราก็มีนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อวันนะ Ativ ตัวใหม่เบาะหนัง Android Auto Apple CarPlay ของเราก็มีนะครับ รถ Ativ ก็มีหลายคันนะครับ ลูกค้าคนไหนที่สนใจก็ติดต่อเบอร์ร้านนะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง เจ็ด หก แปด หก สอง รถ Toyota Venza นั่งได้ เจ็ด คนนะครับ อยู่ที่วันละ หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจก็ติดต่อร้านได้เลยนะครับ Yaris Ativ เรามีหลายคันนะครับ Vios ก็มีเยอะนะครับ ลูกค้าอยากเช่ารถราคาประหยัดก็แนะนำร้านต้นรถเช่าได้เลยนะครับ เบอร์ร้านเบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะครับ Yaris Ativ วันละ หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็มีนะครับ Vios นะครับ ก็มีนะครับ รถ Yaris ก็มีหลายสีนะครับ ลูกค้าเลือกสีได้เลยนะครับ ถ้ามีว่างตรงกับวันที่ลูกค้ามาก็เลือกได้เลยนะครับ ยายาริสตัวนี้อยู่ที่วันละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ถ้าเที่ยวภูเก็ตเที่ยวให้ประหยัดก็เช่ารถร้านต้นรถเช่านะครับ คันนี้ก็อยู่ที่วันละ เจ็ดร้อย บาทนะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจก็ติดต่อเบอร์ร้านได้เลยนะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะครับ ยาริสแล้วก็วีออสนะครับ มีเยอะ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าหลายๆวันเราก็ลดให้อีกนะครับ เอทีนะครับ Android Auto Apple CarPlay นะครับ รถใหม่ก็มีนะครับ วันนี้ก็จะพาดูเพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเบอร์ร้านได้เลย ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะครับ หกร้อยเก้าสิบเก้า เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอะไรได้เลยนะครับ เอกสารที่ต้องใช้ก็มีบัตรประชาชนกับใบขับขี่นะครับ มีสองอย่างแค่นั้นเอง ไม่มีมัดจำนะครับสำหรับลูกค้าที่มีไฟบิน เบอร์ติดต่อร้านก็เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะครับ เรามีรถหลายคันนะครับ ลูกค้ามาถึงแล้วรอที่ทางออกสามร้านก็จะขับรถเข้าไปรับมาทำสัญญาที่ร้านนะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะครับ เช่ารถถูกบริการดีแนะนำร้านต้นรถเช่าเลยนะครับ รถกระบะก็มีให้เลือกหลายรุ่นนะครับ แต่วันนี้ยังไม่ว่าง รถ Vios รถยาริสเรามีเยอะนะครับ พอเพียงสำหรับลูกค้าที่ต้องการมาเที่ยวในวันหยุดยาวนะครับ ขอบคุณนะครับ